ตอนที่ยังเป็นรัฐบาลครั้งที่แล้วอยู่ถึงต้องการที่จะแก้ไขอำนาจให้สวเนี่ยปิดสวิตช์ตัวเอง
ครับ ครับ
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ปิดสวิตช์ตัวเองในการงดออกเสียงไม่ใช่นะส
อือฮึ
ไม่ใช่เลย
วเข้าใจผิดนะคะ
อื
ครับ
ปิดสวิตช์ตัวเองในการที่ว่าคือให้อำนาจในการที่เลือกนายกมาจากพี่น้องประชาชนดีกว่า
มๆๆๆ อืมอืม
ครับ
พี่น้องประชาชนก็เลือกสสมา
อืม
เพราะสวคุณคุณรู้พูดว่าเขารู้
อืม
ว่าเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนเขารู้
อืม
แต่อย่ามาใช้ข้ออ้างทั้งหลายว่าประชามตินี้พี่น้องประชาชนก็อะไรของเขาเนี่ยคืออันนี้คุณใช้ข้ออ้างแล้วคุณ
ครับ
อืม
ก็รู้เป็นข้ออ้าง
ครับ
อืม
จิตใต้สำนึกคุณรู้คือข้ออ้าง
อืม
คุณรู้ค่ะ
คุณต้องรู้
อืม
คุณรู้
รู้อยู่แล้ว
<chuckles>
คุณรู้อยู่แล้วเพียง
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าการแสดงออกของคุณน่ะจะปฏิเสธจิตใต้สำนึกคุณยังไง
ครับ
ออกมาแค่นั้นเอง
อืม อือฮึ
ใครยิ่งแสดงออกมายังไงนะคะผลลัพธ์มันจะสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองนะ
ครับ
คุณจะหมดวาระอีกหนึ่งปีเท่านั้นนะ
ครับ
อืม
อีกหนึ่งปีที่คุณจะ ไม่มีตำแหน่งใดๆขึ้นคุณจะสามารถไป
อืม
มองหน้า ญาติ พี่น้องประชาชนยังไงมองหน้าเอามองหน้าลูกหลานคุณยังไงดีกว่า
ครับ
อืมอืม
ครับ
บทบาทหน้าที่นี้ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
ปุ้งถือว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
สวนะอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งห้าปีเนี่ยขอสักครั้งหนึ่ง
อืม อือฮึ
ครับ
คุณแสดงจุดยืนที่อยู่กับพี่น้องประชาชนบ้างเหอะ
อืม